ในเวลาที่รู้สึก ผิดหวังสุดๆกับชีวิตในทุกๆเรื่องในเวลาที่รู้สึกสิ้นหวังสุดๆนั้น การวิ่งได้ช่วยชีวิตของเอมเมเอาไว้ ช่วยเอาไว้อย่างไรนะหรือคะตอนนั้นนะคะ ที่เอมเมรู้สึกว่าผิดหวังสุดๆแล้วรู้สึกว่าสิ้นหวังสุดๆกับชีวิตแล้วเมื่อเวลาประมาณ 1-2 ปีก่อนนะคะที่ผ่านมา เอมเมก็ได้พบนะคะได้พบกับคนคนหนึ่งนะคะบุคคลคนนี้ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคนแรกหรือว่าครูทางด้านจิตวิญญาณคนแรกของเอมเมนะคะเพื่อนๆทุกคน ซึ่งก็คือนี่นะคะ คุณหมอทีมด็อกเตอร์ทีมนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน ซึ่งคุณหมอทีมด็อกเตอร์ทีมคนนี้นะคะเอมเมพบทางไหนเอมเมพบที่ในช่อง YouTube นั่นเองนะคะเอมเมก็เรียกว่าจักรวาลได้ จัดสรรนะคะสำหรับความช่วยเหลือมาให้กับเอมเมให้เอมเมได้พบกับ คลิปทาง YouTube ของคุณหมอทีมดร.ทีมนั่นเองนะคะในคลิปเป็นการพูดถึงในเรื่องของอาหารนั่นเองอาหารสำหรับ ที่เป็นอาหารเป็นแหล่งโปรตีนของคนอ้วนแล้วก็คนผอมนั่นเองซึ่งก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรนะคะกับ ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าในเรื่องของความคิดความเชื่อสักเท่าไหร่นะคะแต่ หลังจากที่เป็นคลิปอาหารต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีคลิปที่คุณหมอพูดถึงเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณแล้วนะคะในคลิปนั้นก็จะมีบอกว่าให้เรานะคะเริ่มทำจากสิ่งที่มันง่ายๆที่ไม่ต้องฝืนตัวเองซึ่งตอนนั้นเอมเมก็ฟังแนวคิดของคุณหมอในคลิป YouTube วันนั้นและคุณหมอก็ได้พูดว่าถ้าหากว่าเราจะลดความอ้วนนะคะหรือเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายเราก็ไม่ต้องทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่หรือว่ายากๆเลยเพราะว่าสมองเรามันจะต่อต้านดังนั้นให้เราเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆอย่างเช่นการออกกำลังกายเราก็ไม่ควรที่จะไปหักโหมออกกำลังกายตั้งแต่ต้นเราควรที่จะเริ่มต้นด้วยการ เตรียมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเสื้อหรือว่ากางเกงแล้วก็รองเท้าสำหรับวิ่งเอาไว้ในตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเราก็ เริ่มหยิบเสื้อผ้าต่างๆมาสวมใส่แล้วก็จินตนาการว่าเราใส่ชุดพวกนี้เรียบร้อยแล้วและเราจะออกไปเดินเล่นวันละ5นาทีไปสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะเอมเมก็เลยได้ไอเดียปิ๊งเข้ามาในหัวของเอมเมเลยในวันนั้นนะคะว่าเอาละในชีวิตมันก็เรียกได้ว่าสิ้นหวังสุดๆแล้วยังไงก็ขอรักษาสุขภาพร่างกายเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะออกไปเดินเล่นสัก5นาทีในตอนเช้าก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นเอมเมก็ ทำอย่างนั้นนะคะก็คือออกไปตอนเช้าทุกๆวันในตอนนั้นเมื่อ 1-2 ปีก่อนนั้นเอเมยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะเอเมก็ ออกไป เหมือนกับเป็นการเดินเล่นวันละ5นาทีวันแรกแล้วก็วันที่2เป็นการเดินบ้างวิ่งบ้างวิ่งเหยาะๆบ้างสลับกันไปเป็นช่วงๆแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการวิ่งจ็อกกิ้งทุกเช้าประมาณอย่างน้อยวันละ 15-30 นาทีทุกๆวันจนเป็นนิสัยซึ่งในระหว่างวิ่งนั้นเอมมี่ก็ได้ โปรแกรมจิตตัวเองหรือว่าใส่ภาษาสมองให้กับตัวเองใหม่ด้วยคำว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนมีความสุขวิ่งไปก็คิดในหัวซ้ำๆไปว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนมีความสุขฉันเป็นคนมีความสุขฉันเป็นคนมีความสุขก็วิ่งโปรแกรมสมองตัวเองไปเรื่อยๆให้ภาษาสมองใหม่กับตัวเองไปเรื่อยๆทุกๆวันทุกๆวันจนเกินระยะเวลาที่เขาเรียกว่าเป็นการสร้างนิสัยใน 21 วันของเอเมทำเกินนั้นไปเยอะพอสมควรนะคะเอเมก็วิ่งไปประมาณ 30 กว่าวัน 40 กว่าวันแล้วหลังจากนั้นจักรวาลก็ได้จัดสรรหนทางวิธีการช่วยเหลืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของหนังสือหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่าครูบาอาจารย์ครูโค้ชที่สอนเกี่ยวกับกฎธรรมชาติกฎจักรวาลกฎจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดเอมี่ก็ได้เข้าไปเรียนรู้และในที่สุดก็ได้พบว่าวิธีการในการที่เอมี่เลือกใช้หรือการตัดสินใจที่จะออกไปวิ่งนั้นมันได้ช่วยเอเมเอาไว้ให้มีพลังมากขึ้นเพราะว่าหลังจากนั้นเอเมก็ได้เรียนรู้จากครูโค้ชนะคะว่าการขยับร่างกายหรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนั้นมันจะทำให้มีเขาเรียกว่าสารแห่งความสุขหลั่งออกมานั่นเองและมันช่วยรักษาอาการซึมเศร้าหรือว่าแก้ปัญหาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้นั่นเองนะคะเอเมก็เลยเลือกใช้การวิ่งในทุกๆเช้าช่วยเพิ่มพลังให้กับเอเมในทุกๆวันหลังจากนั้นและทุกๆวันนี้นะคะปัจจุบันนี้เอเมก็ยังวิ่งอยู่เป็นการวิ่งเหยาะๆเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาออกกำลังกายทุกๆเช้าเพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิตอยู่เช่นเดิมซึ่งเรียกว่าเป็นสาเหตุนั้นหรือว่าแรงบันดาลใจหลักๆของเอเมก็มาจากคุณหมอทีมด็อกเตอร์ทีมท่านนี้นะคะเป็น celeb doctor คุณหมอที่เป็นเซเลบนั่นเองนะคะมีผู้ติดตามเป็นล้านๆคนทั้งใน YouTube TikTok IG Facebook ในปัจจุบันนี้คุณหมอก็ได้แบ่งปันความรู้ในเรื่องของการลดความอ้วนนะคะเพื่อนๆแล้วก็การดูแลสุขภาพต่างๆรวมไปถึง mindset แนวคิดหรือว่าทางเทคนิคจิตวิทยาต่างๆด้วยแต่หลักๆแล้วคุณหมอจะให้ความรู้ในด้านการลดความอ้วนนั่นเองนะคะเพื่อนๆติดตามได้ที่เพจคุณหมอทีมหมอทีมด็อกเตอร์ทีมนั่งเฉยๆก็ผอมได้นั่นเองซึ่งเล่มนี้ที่เอเม ที่เอมเมซื้อมาเป็นของขวัญให้กับตัวเองก็คือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นก็มีเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพการลดความอ้วนการลดความเครียดการดูแลสุขภาพด้านจิตใจด้านร่างกายทุกประการเลยนั่นก็ทำให้เอมเมสามารถที่จะนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นได้ด้วยนั่นเองต้องขอบคุณคุณหมอที่เป็นไอดอลเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจที่ดีๆหรือเป็นครูทางด้านจิตวิญญาณคนแรกให้กับเอมเมนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเรามาพบกันในคลิปใหม่ครั้งหน้าที่เอมเมจะเอาสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีๆอยากให้ทุกๆคนที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะให้มีกำลังใจกลับมาอีกครั้งแม้แต่เอมเมก็ยังสามารถที่จะกลับมามีพลังได้ถ้าใครที่ได้ฟังคลิปนี้คุณได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนจักรวาลจัดสรรให้คุณได้มาฟังเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจที่ดีๆให้กับคุณนั่นเองเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้เอมไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ